สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางของทางช่องเนาะเล่นทั้งวันนะคะ จบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดรีบลงสรุปลาวพัฒนาให้นะคะเพิ่งเสร็จขออภัยเลยนะคะ ทุกคนตื่นสายตื่นช้านะคะ มืดค่ำเลยนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันทุกประเภทนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาติดตาม เอาอันนี้เดี๋ยวจะไม่ได้แนวทางกันนะคะ ว่าจะไม่ทำให้ก็สงสาร FC เนาะบางท่านก็รอนะคะ บางท่านไม่มีแนวทางดูจริง ๆนะคะ อันนี้ก็เข้าใจนะคะ ขอพื้นที่เล็กๆนะคะ ลงแนวทางเล่นทั้งวันให้ FC ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนอาสีลาวเช้านะคะ ลายมือก็ขออภัยหน่อยนะคะ รีบนะคะ แต่คำนวณมาดีแล้วนะคะ ไม่ได้เก็บสถิติหรือว่าอะไรให้นะคะ ดาวปกเมื่อคืนนี้ก็หลุดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยเนาะเข้าแค่ตัวเด่นหรือเปล่านะคะเอสก็จำไม่ได้นะคะ ทุกคน567นะคะ567เนาะทุกคนเนาะ58 59 50นะคะ68 69 60 78 79 70นะคะ อ่านออกไหมเนาะลายมือนะคะ ออกไม่ออกยังไงสอบถามได้นะคะ ขออภัยจริง ๆนะคะ 570นะคะ 6981นะคะ 570 6981นะคะสายดาวนะคะ สายดาวเน้นไปที่หุ้นดาวปกนะคะ คือหุ้นปกตินะคะ มันก็เริ่มจะไม่ปกติแล้วละค่ะ เด่น 678 นะคะ 60 61 62 70 71 72 นะคะ 80 81 82 นะคะ ทุกคนระวังระวังมันจับคู่กันเองเนอะระวังเป็น 6778 นะคะ 0112 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้จับให้นะคะ ทุกคนระวังเป็น 01 นะคะ เป็น08 อะไรอย่างเงี้ย08 จับแล้วนะคะ นี่ 01 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันตรายค่ะ แต่แอดคิดว่าคืนนี้น่าจะได้อยู่นะมั้งนะคะ เดาเอา เออแอดกับไม่ค่อยเก่งนะคะ ไม่ค่อยเก่งแต่ชอบทำแนวทางพวกอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูนะคะ รีบลงให้นะคะ คลิปนี้อาจจะรีบรีบพูดหน่อยนะคะมาดูเล่นทั้งวันของเราเลยนะคะ เด่นทำไมต่ำเตี้ยเลี่ยดินมีเบิ้ลมีหามนะคะ กันเบิ้ลกันหามกันศูนย์เลยนะคะพรุ่งนี้นะคะวันที่ 21 นะคะ เด่นนะคะกำลังวันของเราเดินที่ 1 2 3 ต่ำมากเลยนะคะ 10 11 12 นะคะ 02 21 22 นะคะ 30 31 32 จับได้เบิ้ลนะคะ จับได้เบิ้ลได้หามนะคะ จับได้เบิ้ลได้หามแอดให้กันเบิ้ลกันหามกันศูนย์ทันทีเลยนะคะ ทุกคนในตาราง 024135 นะคะ 012 013 0 012 013 122 113 นะคะ 112 023 นะคะ2 022 013 โอ้ย อันนี้ก็เลขธูปนะคะ เลขธูปเดี๋ยวเราก็จะจุดให้ใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นเลขชุดนะคะ เลขชุด 1 0 1 1 1 2 1 3 นะคะ 2 0 2 1 2 2 2 3 นะคะ 3 0 3 1 3 2 3 3 นะคะ 4 0 4 1 4 2 4 3 นะคะโอ้ยขออภัยเลยนะคะ รีบค่ะรีบ เพราะว่า FC รอแนวทางลาวพัฒนาอยู่นะคะ แต่แอดต้องลงแนวทางนี้ให้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว มันไปทับลาวพัฒนาเนาะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ หิวข้าว <laughs> ตื่นบ่าย 3 บ่าย 2 บ่าย 3 นะคะ มันเลยทำไม่ทันนะคะ กลางคืนก็ไม่ได้ทำไว้นะคะทุกคน เพราะว่ามัวแต่นอน อุ้ย ยุงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย นี่นะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยเด้อ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ มันได้จัก 5 นาทีเนี่ย เดี๋ยวรีบลงให้นะคะ รีบลงให้คลิปนี้นะคะ ต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวเป็นลาวพัฒนานะคะ ขอทำหน้าปกก่อนนะคะ ทำหน้าปกลาวพัฒนาก่อนนะคะ รีบมากๆเลย ขออภัย FC นะคะ ปกติ 6 โมงนี่ต้องลงให้แล้ว FC บอก อุ๊ย ทำไมไม่มาสักทีนะคะ อันนี้ก็ต้อง โอ้ ทำไม่ทันนะคะทุกคน แนวทาง ตื่นสาย <laughs> มัวแต่ไปกรี๊ดฮานอยอยู่นะคะ <laughs> ห่วยแอด ว่าข่อยก็อยากได้เนาะ <laughs> ข่อยก็ไปกรี๊ดไปกาดอยู่ค่ะ มัวแต่ไปกรี๊ดอยู่นะคะ ไปโซฮานอยอยู่ค่ะ บ่ได้เด้ บ่ได้เด้ ไม่ได้เด้ อาชีพหลักเราได้ฮานอยนั่นค่ะ แอดละชอบชอบนะคะ ฮานอย ได้ด่ามันดีนะคะทุกคน เอาชาร์จแบตอะ เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ คือนาน 5 นาทีเถอะล่ะ นี่นะคะ แคปไว้ดูเด้อค่ะ แคปไว้ดูแล้วก็ให้นี่นะคะ เดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปลาวพัฒนานะคะ เจอกันในชุดสรุปลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวรีบโหลดคลิปลงให้ โอ้ย ไฟบ่ล่นตูดกับบ่ได้ ข้าวก็บ่ทันได้กินค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> นอนตื่นก็ค่ำแล้วนะคะ บ่ทันหยังเขาดอกค่ะแอด นี่แหละค่ะทุกคน เขาบอกว่าดูลูกให้ดูที่แม่บ่ <laughs> มีใครอยากได้ลูกแอดไปเป็นลูกสะใภ้บ่ค่ะ แต่ตอนนี้ลูกยังเป็นวุ้นอยู่นะคะ กำลังปั้น เทวดากำลังปั้นอยู่ เอาให้งามหยดหยดหยดย้อย เลยบ่ทันมาเกิดค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ